เทคโทษเพื่อนๆที่รักจุลตื่นทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาประกายทอง ในดินแดนฝันที่เลิศหรูของเป็นนครแห่งนี้ ไม่มีสิ่งใดที่อยู่เหนือความคาดฝันฮ่าฮ่า ฉันเองเจ้าหนูนาฬิกาใกล้ของเธอยังไงล่ะมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าจะมีอะไรสนุกสนุกในเป็นนครนี้กันบ้าง ด้านนอกโรงแรมจะได้เห็นท้องถนนที่พลุกพล่านที่สุดในเมือง อาลักเอวานูนั่นเองฮะ ฮะ ฉันขอรับประกันเลยว่าจากทั้งจักรวาลนี่ที่นี่จะต้องคึกคืนยืนหนึ่งไม่เกินใครแน่นอนโอ้ อืมทุกคนสามารถเห็นทิวทัศน์สุดมหัศจรรย์ได้แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว้าว อ้าการจราจรนั่นเอง ศูนย์การค้าโอที่มีครบทุกอย่างที่เธอต้องการ ด็อกเตอร์เอ็กวาช่วยทำให้ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีในดินแดนแห่งฝันหน่อยสิคาดไม่ถึงจะสี่สามารถซื้อฝันได้จากที่นี่ด้วยนะ ฮะ เออ จริงสิอย่าลืมเชียวหรอว่า ฮ่าต้องพกเงินติดตัวให้พอนะ ฮ่าติ๊กต็อกอร่อยสุดๆมาถึงเป็นนครได้ทั้งทีจะไม่ลองโซแคสได้ยังไงล่ะนี่คือเครื่องดื่มในฝันเลยนะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ว้าว และก็มาถึงสวนไอดินกันแล้วที่ที่จะได้ดื่มด่ำกับโซแคสไม่อั้นแถมยังได้ลองโซแคสดั้งเดิมในตำนานอีกด้วย โอ้โหอย่าลืมพกร่มมาด้วยล่ะ มาอ้าวสวนสนุกคลักสตูดิโอแถวนี้นะถิ่นฉันเองล่ะ ที่นี่มีความสนุกบันเทิงอย่างไม่รู้จบ อาจจะบังเอิญได้เจอเพื่อนของฉันด้วยก็ได้นะหืม อัศวินบนแฮมสเตอร์และลูกไปหาหนู
เฮ้อมาแข่งสเปลไวกันสักแมตช์ดีกว่า มาแล้วพวก
ว้าวว้าวว้าว ติ๊กต็อกตัวของเราก็จบลงแค่นี้ ก็อย่างที่เห็น Penacony เป็นที่ที่สนุกที่สุดในจักรวาล ตื่นเต้นกันหรือยัง งั้นก็รีบมาเถอะ ดินแดนแห่งฝันกำลังรอคุณอยู่นะ